พื่อนจ๋า ทานข้าวกับสาวาไหมคะ น้ำพริกกะปิสาวาตำเองนะคะ ปลาทูด้วย แต่สาวาไม่ชอบเกรียมเนาะไม่ว่าจะเป็นทอดชะอมก็ตามก็ไม่ชอบเกรียมเกรียมชอบประมาณนี้ อันนี้เราก็ นี้ไว้นะคะ เพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันจ้า สาวารอนะ มาทานข้าวบ้านสาวาไหมคะ ปลาทูค่ะ ชะอมชุบไข่ค่ะ ชะอมชุบไข่ พริกกะปิน้ำพริกกะปิ ประมาณนี้ค่ะ คำเบลเลอร์บล่าอย่างนี้เลยค่ะ มันถึงแซ่บค่ะ เนี่ยค่ะ อืม ร้อนๆ